ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาเบิ่งตัวเลขแนวทางสูตร หลักร้อยบนนะครับ สูตรหลักร้อยบนกับเขามาแล้ว10กว่างวดนะครับ FC 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12งวด ครับ วันนี้เป็นงวดที่13เดี๋ยวพ่อแต้มพามาเฮ็ดเบิ่งเนาะครับเนาะ เตรียมย้อนหลังให้เบิ่งจัก 2-3 งวดนะครับ FC ครับ เตรียมเริ่มจาก297นะครับเนาะ411นะครับ297 411 92 181 789สัตว์บ่ครับ789 664ต่อมา5 9 0 4 1 7ล่าง80 1 9 5 377ล่าสุดนะครับเนาะ417 6 5 2 5 7 7 ครับ ตัวนี้นะครับเนาะเลขหน้า เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หน้าครั้งที่สอง ครับ ตัวนี้ท้าย ครั้งที่สองนะครับ ครับพอแต้มเริ่มจาก297411นะครับเนาะ เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง181 789 664นะครับ181 789 664นะครับ ต่อมากะ664 195 377นะครับ664 195 377นะครับ ล่าสุดนะครับเนาะ ครับล่าสุด577 919 984นี่ครับ577 919 987ครับ ตัวนี้มาบวกมาลบกันเนาะ FC เนาะบานนี้ หลักแสน หลักแสนสามเทือ ก็มาบวกหลักหน่วย บวกหลักสิบ ก็บวกหลักสิบนี่ครับ ครับ FC ชัดเจนเนาะครับเนาะบัดนี้มันสิมีบวก ก็เตรียมเจียวไว้นี่เนาะครับเนาะบวก ตัวเองหน่อย คงที่ ครับบวกหนึ่งคงที่นะครับเอาอย่าลืม ครับ ที่เข้าใจนะครับเนาะ บวกพร้อมกันเลยครับ FC บวกเลยครับ2 3เป็น6มันมาครับ6บวก1บวก8บวก6บวก บวก1คงที่เขาอย่าลืมนะครับบวก1คงที่นะครับ1บวก ครับได้22ชัดเจนเนาะครับเนาะ22 22เท่ากับเอาแต่2นะครับ2 2บวก2เป็น4 4ตัวนี้มาบวก2อีก4บวก2เป็น6 3ตัวมาตัวเนาะครับเนาะหลักร้อยบน นะครับ ที่เข้าใจเนาะครับเนาะ หลักร้อยบนบัดนี้ต่อมานะครับ ต่อมา3 5 3 5 15พอเตรียมนับเอาแตหาเนาะครับเนาะ5บวก4บวก9บวก7บวก บวก1คงที่ครับอย่าลืม1บวก ครับได้26ครับ FC 26 26เขาก็เอาแต่6นั่นบ่ครับ6 6บวก2เป็น8 8บวก2เป็น10 10เขาก็จะ0นะครับ ครับ เอางวดที่จะถึงเนาะครับ FC เนาะ3 4 3 4 12มันบ่ครับ12พอเตรียมนับเอาแต่2นะครับ2บวก7บวก1บวก8บวก บวก1คงที่อย่าลืมนะครับ1บวก ครับได้19นะครับ19 19เฮาเอาแต่เก้าเนาะครับเนาะ9 9บวก2เป็น11บ่ครับ11เฮาเอาแต่1ครับ1บวก2 1บวก2ก็เป็น3แม่นบ่ครับ นี่ครับได้9 1 3หลักร้อยเนาะครับเนาะ ครับหลักร้อยบน ครับ16 16มีคอ66ครับเอาไปเบิ่งมาเป็นแนวทางนำกันนะครับเด้อ FC ผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ ครับคำนวณย้อนหลังถือเบิดถูกงวด ครับไปนาบ่รู้เนาะครับเนาะ ครับ2 4 6 4ก็มาขอหลักร้อยเห็นบ่ครับ ครับงวดต่อมา6 8 0 6ก็มาเข้าหลักร้อย ครับ ครับ งวดที่จะถึงเนาะครับเนาะ9 1 3ครับไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเด้อครับเด้อ FC ที่คอมเมนต์มา ให้พ่อแต้มลงให้หลักร้อยเนาะครับเนาะ ครับ11โอ้12งวดหรือ13งวดประมาณนั้นล่ะ FC ก็ลองมาเฮ็ดคำนวณย้อนหลังเบิ่งเนาะครับเนาะค่ามันเดินต่ออีก ครับ ก็คือพ่อแต้มเว้านั่นล่ะผิดพลาดประการใดพ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ สูตร ก็เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ดีกว่าเดาเนาะครับมีสูตรเบิ่งสูตรเฮ็ดเบิ่ง ดีกว่าเฮาเดาเอานะครับ เอาชัดเจนเนาะครับเนาะเข้าใจเนาะครับเนาะเลขหน้าครั้งที่1เลขหน้าครั้งที่2เลขท้ายครั้งที่2ครับที่พ่อแต้มเอาให้เบิ่งแล้วเนาะครับเนาะ ครับ แคปหน้าจอครับผม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเนาะ ครับขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง นะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม